เสือน้อยพบ Possible ครับคุณบูครับ
ครับ เป็นคู่สนุกอีกคู่เลยฮะวันนี้ อ่าครับเป็นทางด้าน ดีเจฮะเพลงดับฮะ
เอาเลยแล้วเจ็ดครับ จ่ายอย่างนี้ไม่ดีครับมา
นะดีเจเราก็งงๆอยู่ฮะ เพลงไม่ติด
อู้
สาย
เนี่ยประช้าเลย มองมา เออมา โทรมาที่หมายเลขเก้าโอ้โหดังไปดังไป
ดังไปมากเลยพี่
จริงๆเราฝึกหัดนะขออภัยด้วยครับ
ครับผม
ทำงานยังไม่ค่อยมืออาชีพเท่าไหร่ฮะ
ใช่ฮะ นี่ฮะ สายตรงนะฮะดีเจเราก็ขายเบอร์เกอร์มาก่อนนะฮะก็มาเปิดเพลงที่นี่
ใช่ครับแล้วก็ทำสตาร์บัคด้วยครับ
ใช่
กินกาแฟนี่ขมอีเลยนะ
ครับผมยกล้ออ่ามาดูเกมกันต่อเสือน้อย
ยกล้อมันโอเลี้ยงไหมเหรอ
ฮะ แต่ยังดีเจ แล้วเปิดเพลง
มา ใช้มือครับตรงนี้ครับ มาที่อดุลดาโซ
ฮะมาด้วยเหรอ
อดุล เห็นเสื้อเขาปักอดุลแล้วเนี่ยเห็นไหม ฟาวเขาอดุลมาทำฟาว
อดุลก็มา อ่าเป็นลูกคีฟิกฮะ
ฟรีคิก
ครับ Possible
เสือน้อย ยิงมา ไม่ดีนะ เดินสั้นมาที่ เปิดมาก็ไม่ดีครับแม่มันนึกถึงผู้สาวตัวของเสือน้อยครับเสือผู้สาวตัวเสือน้อยต้องบอกว่าแมตช์ที่แล้ว top form มากเลยฮะ แต่พลาดไปแม่ไปเสียประตูช่วงท้ายเกมครับ มาครับเสือน้อย นี่ผู้เล่นใหม่หรือเปล่าฮะค่อนข้างที่จะไม่ค่อย คุ้นหน้าเท่าไหร่ครับเสือน้อย เอาให้ไม่ดีครับหมายเลขสิบสามมาแล้วบอลออกไปแล้วครับ
ผู้เล่นของทางด้านเสือน้อยนี่คล่องๆหลายคนเลยนะฮะ
ใช่ครับ น่าจะเป็นผู้เล่นชุดใหม่นะครับเพราะว่าไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยครับ
ใช่ฮะ ทางด้านของ Possible นี่ก็มาเต็มเหมือนเดิมฮะ ผู้เล่นแต่ละตัวก็มากันครบครันนะฮะ ท็อปท็อปทั้งนั้น
รู้ได้ไงวะ
ดูอยู่
หมายเลขสิบครับ
หมายเลขสิบ
บอลออกแล้วครับ
หมายเลขเก้า เสือน้อยแล้วยิงเลยลูกนี้
แม่นิดเดียวครับนิดเดียวครับเรายิงเสาแรกครับ เปิดมา
เปิด
มงสกัดไว้ได้ครับ
Possible หมายเลขสิบเจ็ดยังได้อยู่
หนีอดุลมาจังหวะนี้ ยังไงครับหมายเลขสิบสามให้มาที่หมายเลขสิบเจ็ด สิบเจ็ดหมายเลขสิบสาม สิบสามหมายเลขสิบเจ็ดสิบเจ็ดมาที่หมายเลขสี่
เลขสี่เปิด
สิบสองต่อต้นมา
อ่า
ว้าวไปนะเมื่อกี้
ว้าวเกือบไปฮะ เสือน้อย เปิดมา
งัดมาโอ้โห เจตนาครับเจตนา โอ้จังหวะไปง้างมือไปจับบอลครับมาไม่โดนก็จริงครับแต่ประการให้ที่เจตนาครับ
นี่ฮะเป็นลูกฟรีคิกของด้านเสือน้อย
ใช่ครับ ฟรีคิก สัญญาณมาแล้วปั่นโค้งไปนู่นเลยครับ
ข้ามขานออกไปฮะ ลูกเตะของด้าน Possible
ใช่ครับคุณบูครับ คู่ต่อไปนี่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของประจำวันนี้เลยครับ
ครับ
อาจารย์นนท์ครับพบกับทางด้านของเพียบ
เอาลูกนี้ขึ้นคอโอ้โหเกือบไปฮะ Possible
พบเพียบนนทมิตรนะฮะ
ใช่ฮะตัวจะมาครบหรือเปล่าไม่รู้เลยนะฮะเทียบเป็นโอลิมปิกตอนนี้ที่เห็นเห็นอยู่ก็มีอยู่แค่สองตัวฮะ
สองตัวยังดีครับผมเห็นอาจารย์นนท์มาคนเดียวนะครับ พอสองคนเนี้ย
สองคนนะ
เท่ากันครับ โอ้ย
ต้องปิดไมค์หน่อยก็ได้ อ่าเสือน้อย
ไม่มาติดปาก
เข้ามา
พี่ส้มร้องอีเลยอะ
หมายเลขเก้า หมายเลขเก้านี่คล่องเลยทีเดียวด้านเสือน้อย
เปล่าไม่อะไร เขากาวมาจับบอลมาเลเก้าดีดมาโอ้โห
หมายเลขเก้าจิ้งเลยโอ้โห แม่ต้องทุบทิ้งออกมาเลยฮะผู้รักษาประตูของด้าน Possible
ใช่ครับ
เสือน้อยลูกนี้จับบอลยาวนิดนึงฮะอ้าวแต่ยังเข้ามือผู้รักษาประตู Possible เล่นเร็วมาเลย มาที่
สิบสาม ล็อกผ่านมาไม่มัน เล่นต่อไม่ได้ครับ ไอมาเลขเก้า
หมายเลข
ล็อกดีโอ้โห
ล็อกหนึ่งทีเดียวยก
เสาเสามีอดุลจะไม่ได้ให้ครับมา
ยกข้ามคานออกไปเลยฮะ อ่าเป็นทางด้านเสือน้อยนี่เริ่มมีโอกาสได้บุกขึ้นมาสองสามครั้งแล้วฮะ
ตัวศัตรูชกออกมา ออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของ Possible
เสือน้อย
แม่
มาลั่นออกข้างไปฮะ
ใช่ครับคุณครับ
นี่ฮะ Possible ทุ่มมาหมายเลขสิบ
กรรมการบอกที่อกเล่นไปเลย
กลับหลังมาผู้รักษาประตูเปิดกลับมาก็ไม่มีใครฮะ ผ่านไปเก้านาทีเสร็จฮะสำหรับเกมในครึ่งแรก เล่นเร็วมาอ้าวพลาดฮะลูกนี้ Possible ได้จังหวะยิงมา super save เลยฮะ เกือบไปครับทางด้าน Possible
เส้นขาวครับเบอร์สี่ครับอดุลที่เส้นเส้นแท่งนะ
ดุลลาโซก็มา
มาครับผม ล่าสุดเพิ่งเรียกติดกับเป็นทีมชาตินะฮะ
นะแต่ไม่เห็นได้เล่นเลย
ใช่ครับ แมตช์หน้าคงไม่ได้นะสารัตมาแล้วครับ
ใช่ฮะ สาระที่อยู่ไม่ดึกนะฮะอยู่แค่เย็น
ครับ
เงียบนะ เป็นลูกทุ่มของด้านเสือน้อย
แมตช์ล่าสุดนี้ประกอบโดนใบแดงไปนะ
ประกิตนะ
เอาแล้วมาแล้วหมายเลขสิบสองนี่ครับ
Possible
อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่งกัน สิบสอง
เลขสิบสองเข้าซ้าย
ซ้ายมา
ไม่ตรงกรอบฮะ
กอบ
ครับ เปิดเพลงน่ารักน่ารัก
ดีเจโคตรน่ารักเลย เปิดมา
เปิดมาไม่ถึงอดุลลาโซแต่เข้ามือผู้รักษาประตู Possible เล่นสั้นๆมา หมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบสามย้อนกลับมาที่หมายเลขสี่
หมายเลขสี่นี่ต้องบอกว่าเป็นกองหลังตัวสำคัญเลยนะของ Possible
นะฮะ
หมายเลขสิบสอง
จะเปิดตรงนี้เปิดมาสวยเลยฮะ
โยกมา
หมายเลขสิบสอง
โอ้ฟาวเออไม่ฟาวครับไหนวันนี้
บางออกหลังไปได้
ใช่ครับใช่ครับผมขอไปครับ
เสือน้อย เปิดยาวๆมาสกัดออกไปได้ หมายเลขสิบหกของทางด้าน Possible เป็นลูกทุ่มของทางด้านเสือน้อย
วันนี้ผมชอบกรรมการมากเลย
ใช่
ไม่รู้เป็นไร
ดูมีอะไร
อืมดูมีอะไรมากเลย
เนี่ยมาที่หมายเลขเก้าสิบเก้าเสือน้อยยังแก้ไขได้ดีฮะ เสือน้อยมาที่หมายเลขเก้า หมายเลขเก้านี่คล่องทีเดียวเลยฮะวันนี้แต่ก็ฝ่าสองผ่านไปไม่ได้
ไทยมาแม่ดักได้แล้วขวาเลยครับมาแล้วมาอดุลก็โอ้โห
Possible แข็ง ตั้งโอ้โห บอลมันสปินออกหลังไป
สปิน
ครับ ลูกเตะมุมของด้านเสือน้อย เรียนสั้นๆมาหมายเลขเก้า หมายเลขเก้ายังได้อยู่ความไปฮะเป็นฟาวครับผม โอ้โห
เป็นลูกคีฟิกนะฮะ
ฟรีคิกครับ อย่าผิดบ่อยขี้เกียจแก้
ยืนคุยนะครับบอกวันนี้เตะบอลเสร็จไปเที่ยวต่อ
เลยเลย ยังไงลงอ่างหรือว่า
ลงอ่าง
อ่าได้ข้อสรุปลงอ่างนะฮะ
ไม่ใช่ เขาคุยเรื่องสูตรกันอยู่
อ๋อนี่ฮะ นี่ฮะลูกสูตรหนึ่งสองแล้วยิงเลยลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
เบาๆฮะแต่เกือบไปครับ
ใช่ครับ
โอ้
ใส่ก่อยมาหมดเลยครับ
ใช้ก้อยฮะคุยกันเรื่องลงอ่างแป๊บเดียวเกือบเป็นประตูฮะ นี่ฮะเป็นลูกตั้งเตะของด้าน Possible นี่ฮะกองหลังหมายเลขสี่นี่ตัวสำคัญเลยทีเดียว
รู้ได้ไงครับ
ก็เห็นเขายืนอยู่คนเดียว
มงเอาไว้โอ้
เอาโอ้โห ฮะกูก็ยังตามไปคว้าได้ครับผู้รักษาประตูด้านเสือน้อย
เกือบทำงานให้เพื่อนครับ โอ้จังหวะเมื่อกี้มงสกัดเกือบเข้าตัวเองครับดีผู้สามประตูนี่ร่างกายสูงใหญ่ครับใหญ่ยาว
เสือน้อยยังแก้ไขได้ดีฮะออกมาทางด้านหมายเลขสี่
อดุลแทงมาเข้ากลางหมายเลขเจ็ดทางซ้ายมาแล้วหนึ่งคนมาก้มหน้าแล้วขวาปัดโอ้โห
พอหนุ่มไม่มีเบอร์ขวาลงโอ้โห super save เลย
ให้มาหมายเลขสิบเจ็ด
Possible
ผู้ช่วย เข้ากลางมาสี่
นี่ครับหมายเลขสี่ ออกไปทางด้านขวาหมายเลขสิบหกแทงมาตรงกลางก็ยังติด นี่ครับสวัสดีครับ พอหนุ่มไม่มีเบอร์หนุ่มไม่มีเบอร์ยังครึ่งลอกอยู่ยังได้อยู่ แทงให้หมายเลขเจ็ดแล้วยิงเลยลูกนี้ เอ้ยหมายเลขเก้า
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเสือน้อยเปลี่ยนตัว
ครับผม
ถอดใครออกครับถอดอดุลหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ครับ
นี่ครับเป็นทางด้านของพ่อหนุ่มไม่มีเบอร์
หลุดไม่เลย
เนี่ย Possible ก็เปลี่ยนตัวเหมือนกันนะ Possible เปิดยาวๆมา ก็ยังได้อยู่ที่หมายเลขสิบเจ็ดหมายเลขสิบเจ็ดตามไปเก็บไปได้ ดึงเราหนึ่งทีแล้วเขี่ยสั้นๆก็ยังช้าฮะ แก้ไขได้ดีฮะทางด้านเสือน้อย อ้าวแล้วเสือน้อยได้ที่หมายเลขเก้าหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าไหลไปทางด้านซ้าย
น้อย
ตัดไปตรงกลางที่หมายเลขเก้าอีกครั้งหนึ่งหมายเลขเก้าแล้วยิงเลยลูกนี้แม่ก็ยังติดบล็อกฮะ
เตะมุม
เตะมุม อดุลสุ อ้าวเป็นทางด้านของ หมายเลขเจ็ดฮะ เปิดมาอ้าวก็ยังสกัดออกไปได้ด้วยหมายเลขสี่ Possible เสือน้อย
แหมเกือบช้า
หมายเลขเก้าสิบเก้า Possible ออกไปทางด้านขวากระชากไปแม่หลุดออกข้างไปฮะ
กระชากเสื้อแทบหลุดครับแม่
ลูกส่งของด้าน Possible สุ่มใกล้ๆมาหมายเลขสิบ แก้ไขได้ดีครับ มาที่หมายเลขสิบหก ล้นออกข้างไหมฮะ
เตะโมคุณบูครับเปลี่ยนตัวครับ
ครับผม
เสือน้อย
โอ้ เอายาอมไหม
น้ำมาลงคอ
กระโถนดีกว่ามึง
เตะมือครั้งหนึ่งครับคุณบูครับ
ครับ ยังเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งคู่นะฮะ
ลุ้นประตูขึ้นลำครับตอนนี้
ขึ้นนำฮะ
เปิดมา
เปิดมาแล้วตรงหน้าเสือน้อยเสือน้อยได้บอลได้ มาที่หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าไหลมาที่หมายเลขสี่หมายเลขสี่ไหลกลับไปหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าคืนกลับมาที่หมายเลขสี่ครั้งหนึ่งแล้วปาดเข้าไปแม่ก็ยังเข้ามือผู้รักษาประตู
อาดุลเอาไม่ได้ดุลเหรอ
Possible เล่นเร็วเปิดจุดพุขึ้นมาก็ยังดักไว้ได้ทางด้านเสือน้อย
เอาพุลงไปด้วยเหรอ
เออ อ่า
เจ็บเข้าไปได้สี่ครับ ยังไหวไหมฮะ
ดูอาการเพื่อนนิดนึงฮะหมายเลขสี่ น่าจะเป็นจังหวะเมื่อสักครู่ฮะ อ่านี่ฮะก็เตะคืนทางด้านเสือน้อยไปฮะนี่ฮะเป็นสปิริตของด้านนักกีฬา
เป็นน้ำจิ้มนักกีฬานะ
ใช่ฮะ เสือน้อย
เล่นมาที่หมายเลขสี่ครับ เปลี่ยนแกนว้า
ออก ซ้าย
แรงครับ
แรงไปนิดนึงฮะออกข้างไป
ใช่ครับ
ลูกส่งของด้าน Possible ทุ่มมาไปได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองมงลั่นไปฮะ เสือน้อย ตัดเข้ามาที่หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าเอาบอลได้ ยังดึงล็อกอยู่ ตัดเข้ามาก็ยังได้อยู่ที่หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดยังดึงดูอยู่ฮะ พายออกไปที่หมายเลขเก้า ห้องเดียวหมายเลขเก้าแล้วยิงเลยลูกนี้แม่
วุ้ยอ่า
ข้ามขาเลยฮะ
ติดเดียวติดเดียว
นิดเดียวเอง
อีเหนียว
ตุ้มห้า พระเจ้าเลขสี่โยนยาวยาวมาก็
โค้งมา
เปิดสวยฮะลูกนี้แต่ยังช่วยกันได้ดีของด้านเสือน้อย
กรรมการสีดำสู้มาครับ โมมา ยังไงมาเอาใจนะใจครับระวังระวังระวัง ฟาวครับบอลเสียไปด้านหลังครับฟาวครับ อ่าเป็นฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษครับ ระยะนี้ได้ลุ้นเลยฮะ กรรมการบอกนี่คือนกหวีด สัญญาณมาปั่นซ้ายมาแม่ติดบล็อก มองว่า ไม่ออก ยังไง ตอนนี้หมายเลขสิบมาแล้วหมายเลขสิบลงมาเอง ยิงติดบล็อกกันมาเอาเลยมาเขาถามมงมาแล้วยิงโอ้โห ข้ามคานรถมา เอาและได้ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับมา ไปเสียบอลหน้าบ้านตัวเองครับโอ้แล้วโดนเลยครับ หนึ่งศูนย์ผู้ใช้เกมครับโอ้โห อ่า ช่วงครึ่งแรกครับเหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีดีเลยนะฮะ โยนมา มงสกัดมาแล้วมามงเช็ดเรียบร้อยครับโอ้ ไม่เข้าใจครับกองหลังกับประตูของเสือน้อยครับและโดนนี่ครับหมายเลขเก้าเก้าครับคนเดียวสองลูกครับช่วงท้ายเกม โอ้โห สองศูนย์ครับ เรามาเก็บนาทีครับกรรมการบอกครับ สองศูนย์ในช่วง ช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายของเกมก็สองประตูเลยครับมา แล้วมาที่หมายเลขสี่ของ Possible คือมาที่ผู้รักษาประตู เปิดมาดักไว้ได้ครับเสือน้อย ไปมาหมายเลขสี่เบิ้ลมาที่หมายเลขเก้าเก้าขวายิงลูกนี้ข้ามข้ามไป เปิดมา มงสกัดออกไปได้ครับเป็นลูกทุ่มของ Possible ครับ ยังไงครับวันนี้เดี๋ยวชูเสาเป่าฟาวครับมา เราเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับเป็นทางด้านของ Possible ครับออกนำในช่วงท้ายโอ้โหต้องบอกว่าท้ายจริงครับ เสือน้อยไปเสียสมาธิกันในช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายครับและโดนสองลูกติดต่อครับ เป็น Possible ครับออกนำเสือน้อยสองต่อสองสองต่อศูนย์นะ พักแก้ผ้าสักครู่ครับแล้วกลับมาชมเกมในครึ่งหลังครับ